สวัสดีครับ พบกับผม iix_FranK Gaming ใน Howler นะครับ อ่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม ชื่อว่า Upload นะครับผม หรือเรียกว่า เป็นเรียกแปลไทยเลยว่า Upload หลายๆคนที่ พวกคนเนี่ยกำลังอัปโหลด YouTube ใช่ไหม แต่ในชีวิตจริงมันไม่มีครับ มันเป็นเกมไม่เฉยนะครับ อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับ พวกท่าน ช่วงนี้นะครับมีคนอัปโหลดจะเป็นเช่น Facebook แล้วก็ Twitter อะไรนะ ผมยังนึกไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ก็ DeviantArt ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ก็ stream ในชุมชนนะครับ เนาะ ไม่ก็อัปโหลดส่งไปให้เพื่อนก็เช่นกันนะครับ หวังว่าพวกท่านเนี่ย พวกคุณอาจจะอัปโหลดไม่เป็นก็บ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พวกคุณต้องฝึกฝนในการอัปโหลดตัวเองนะครับ ว่า อยากจะลงวิดีโอแนวอะไรก็ลงไปนะครับ มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับเนาะ ซึ่งว่าเกมนี้นะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเกมแนว Horror เฉยๆนะครับ มีคนหนึ่ง มีโต๊ะ gaming หนึ่งตัว แล้วก็มีเว็บแคม แล้วก็มีเครื่องคอม gaming นะครับ แล้วก็มีเตียงอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็มีเสียงพัดลมอยู่ข้างหลังเนาะ โอเคนะครับ หวังว่าให้กับแฟนเกมก็ยังดีเนาะ start โอเค เขาก็จะเริ่มง่วงนะครับ มันดึกดึกดึกนะครับ Hell is the ผมยังไม่คล่องอังกฤษนะครับเอาไว้ก่อน <laughs> โอเค 6 โมง 6 โมงครึ่ง โอ้โห 6 โมงครึ่ง 52เนี่ยนะ ช่างมา เขาบอกว่า กดคลิกค้างซ้ายเพื่อการปิดตานะครับ Shut up man Shut up กดคลิกขวาเพื่อซูมนะครับ แล้วนี่อะไร โอ้ มีรูปปั้นพระด้วย เออจริง อย่ามาดูในเครื่องกันดีกว่าครับว่า โอ้ RTX และตัวนี้มาได้ไง โอเค กดตัว F เพื่อเปิดคอม โอเค เหมือนกับเปิดคอมเนี่ยแหละนะฮะท่านผู้ชม พวกคุณไม่เคยรู้จักการเปิดคอมบ้างเลยเหรอ โอ้ยัง 18% โอเค กดตัว Q เพื่อออกจากเตียง เอ้ย ออกจากโต๊ะ คำเตือน ถ้าคุณไม่เห็น และคุณจะไม่สามารถเห็นคุณ ไม่เห็นอะไร ไม่ คือไม่เห็นอะไร คืออะไรครับ ไม่ เครื่องผมจะแลกนะครับ ขออภัยด้วย มัน เครื่องผมไม่ดีนะครับ ใครเอ่ย สวัสดีครับ ไม่ทราบใครอยู่กับอยู่ข้างนี้ทำไมครับ มีอยู่ใช่ไหม ไปนั่งต่อละ โอเค นั่งต่อ โอ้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  เอ้ย เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ เมื่อกี้ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ โอ้ใจเย็นใจเย็น อะไร ไม่มีนะ และนี่ โอ้ย ไฟดับเลย อะไรครับ ใครครับ ไม่มีนะ ดูต่อ ดู เขาบอกว่าเขาจะไม่เห็น ตกใจหมดเลย แล้วเราไป โอ้ 69% เขาอัปโหลดอะไร PlayStation Jump Scan Scan 2020 โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็มีกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เนาะ บ๊ายบาย